สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดตู้ลำโพงนะครับ วันนี้แม่มารอบแรกก็อักขระไปเพี้ยนนะครับเพี้ยนเริ่มเพี้ยนเริ่มเพี้ยนไปแล้ว วันนี้นะชุดตู้ลำโพงวันนี้2คูณ2ครับวันนี้เป็นออเดอร์6ไม่อัดแท้ 20 มิลเต็มสูตรนะวันนี้พร้อมด้วยกับ V2 พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะฮะชุดตู้ลำโพง2คูณ2 sub bass 15 นิ้วออเดอร์6พร้อมดอกนะฮะแล้วก็ตู้ V2 พร้อมดอกราคาอยู่ที่ 14,900 บาท พร้อมเฟรมแขวนครับตัวนี้เฟรมแขวนตู้ลำโพงตัวนี้ เรามาชมตู้ตัวนี้กันครับนี่ชุดตู้ลำโพงตัวนี้ฮะนี่นะฮะ ชุดตู้ลำโพงตัวนี้เป็นรุ่น V2 แขวนได้ตั้งได้ครับตัวนี้ไม่อัดแท้งาน CNC สวยตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานพร้อมดอกลำโพงเป็นกิฟ1245นะครับ12 นิ้ว1คูณ1กิฟ1245 แหลม unit คอม 44 network ในตัวครับตัวนี้ 12 นิ้วไม่อัดแท้นะครับเป็นชุดแขวนเหล็กตัวนี้นะฮะเพจสเปคคอนหลบฝนตัวนี้เป็นเพจหลบฝนตัวนี้ลูกยางกันกลิ้งนี่ลูกยางกันกลิ้งครบไม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานพร้อมดอกนะ2ใบแล้วก็แถมเฟรมแขวนให้เนี่ยแขวนได้ แล้วก็ตู้ sub bass ตัวนี้แต่ไม่ใช่ดอกตัวนี้นะดอกคนละดอกตัวนี้นะ ดอกลำโพงเป็นรุ่น OBOM 4805 ตัวนี้ครับเป็นรุ่น 4805 ตัวนี้เป็นไว้4นิ้วเนาะไว้4นิ้ว800 วัตต์เป็นลำโพงโครงปั๊มตัวนี้นะฮะไม่อัด 20 มิลออเดอร์ 6 สูตรเต็มๆแล้วนี่เกือบเท่า 18 นิ้วนะตัวนี้นะฮะ2คูณ2ชุดตู้นี้พร้อมเฟรมแขวนไม่อัด 20 มิลคุณภาพ AA แท้ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่2คูณ2 14,900 บาท พร้อมเฟรมแขวนตัวนี้ครับนี่ตั้งได้แขวนได้เรามาดูด้านหลังครับดูด้านหลังกันครับวันนี้นี่นะฮะ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับสเปคคอนเป็นเพจหลบฝนตัวนี้ครับเพจหลบฝนเราจะกลับด้านตัวนี้ครับถ้าหักหัวลงมาก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะตัวนี้ กลับด้านลงมานะราคาอยู่ที่นะออเดอร์6ก็นี่ สูตรเต็มตัวนี้สูตรเต็ม ลึกเกือบ70เซนติเมตรเกือบเท่า18 นิ้วตัวนี้เอามาดูมาด้านหน้าครับนี่ตู้เป็น V2 V2 ตัวนี้เสียงดีตัวนี้เสียงดีนะเป็นตู้ถือว่าคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นนะ V2 12 นิ้วไม่อัดแท้งาน CNC ไม่อัด แท้ตัวนี้ ทั้งหมดนี้ 4 ใบ 14,900 บาท พร้อมเฟรมแขวนตัวนี้ ถ้าไม่เอาเฟรมแขวนก็ 14,500 บาท พร้อมดอกลำโพงเป็นไว้4นิ้วตัวนี้ครับ 800 บาท OBOM นะครับ sub bass 15 นิ้วออเดอร์ 6 กลางก็เป็นรุ่น V2 ตัวนี้ครับนี่ลำโพงก็เป็นกิฟต์นะ350 วัตต์ 1245 แหลม unit นะครับ unit คอม 44 network ในตัวพร้อมใช้งาน2คูณ2พร้อมเฟรมแขวนราคาอยู่ที่ 14,900 บาท โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะ085 631 3001 092 756 6497 โปรโมชั่นมากมาย หลากหลายรุ่นเป็น V3 V2 V1 นะครับ แล้วก็ PS หรือว่า PS 15 นิ้วก็หลากหลายรุ่นตู้ sub bass เทอร์โบก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0856313001 นะครับ ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอัปเดตวันนี้ชุด2คูณ2พร้อมดอก ชุดตู้นะราคาอยู่ที่ 14,900 บาท ขอบคุณครับ สวัสดีครับ